ปังรับต้นปี ไบรท์วชิรวิชญ์ติด Global Fashion Icon of 2023 The Global Choice ได้มีการจัดอันดับของไอดอลซุปตาร์ที่มีผลต่อวงการแฟชั่นระดับโลกทั้งชายและหญิง รวมกัน 100 คน หรือ 100 Global Fashion Icon of 2023 ที่มีสไตล์โดดเด่น มีอิทธิพลทางแฟชั่นระดับสากล โดยมีซุปตาร์เมืองไทยที่ติด list 100 Global Fashion Icon of 2023 มากมาย ที่ทำเอาวงการแฟชั่นต้องสั่นสะเทือน เพราะมูลค่าทางสื่อและแรง support จากแฟนๆ ทั้งในไทยและทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ที่อันดับ 11 ด้วยความฮอตและการันตีด้วยคุณภาพจากหลาย ๆ ด้านทำให้ไบรท์ถูกเลือกเป็น brand ambassador คนแรก แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้ของเบอร์เบอรี่รวมทั้งปี 2023 ที่ผ่านมา ไบรท์ได้เดินสายร่วมงานและรับรางวัลทั้งในไทยและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง